ชาวนาบ้านหนองขามตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เริ่มทยอยเก็บเกี่ยวข้าวเหนียวเพื่อนำไปขายที่โรงสี ปีนี้ชาวบ้านบอกว่าขายข้าวเปลือกที่เกี่ยวสดในราคาประมาณกิโลกรัมละ หกถึงเจ็ด บาทเท่านั้น ถือว่าถูกมากค่ะ พวกเขาอยากขายได้ราคากิโลกรัมละ สิบ บาท ถึงจะพอมีกำไรอยู่บ้าง เนื่องจากต้นทุนการปลูกข้าวปรับเพิ่มขึ้นทุกปี มีทั้งค่ารถเกี่ยว ปรับจากราคาไร่ละ หกร้อย บาท เพิ่มเป็น แปดร้อย บาท
ราคาจักบาทพอดีพ่อ
ราคาใหญ่มันลดสิบบาทครับเพราะราคามันจะพอดีอยู่อันต่อมันไล่ง่ายกันตันหนึงมันเป็นหมื่นเลยนะ ปุ๋ยก็ถุงละพันกว่าบาทพุ่นเนาะสูตรสิบห้า พันเอ็ดห้าสิบไปจังซั่น รถเกี่ยวมันก็ ไร่ละเจ็ดร้อยหรือแปดร้อย เดี๋ยวนี้
หนักเนาะต้นทุนเนาะ
ครับแม่น
ส่วนที่จังหวัดยโสธร ชาวนาทยอยนำข้าวเปลือกไปขายตามร้านรับซื้อ นำเงินไปชำระหนี้และใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ ราคารับซื้อข้าวเปลือกที่จังหวัดยโสธรมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกวันนะคะ ขณะนี้ร้านรับซื้อข้าวเปลือก เปิดรับซื้อข้าวหอมมะลิเกี่ยวสด ในราคากิโลกรัมละ สิบสอง บาท ส่วนข้าวเหนียวกิโลกรัมละ เจ็ด บาท ชาวนาบางส่วนบอกว่าราคาที่ว่ามาเป็นราคาที่รับได้ค่ะ แต่ก็อยากให้ปรับราคาข้าวเหนียวขึ้นอีกเล็กน้อย
ราคาข้าวนะครับ ปีนี้ก็ดีนะครับขึ้นทุกวันนะครับ ตั้งแต่เริ่มเปิดซื้อครับ เพราะว่ามีโรงสีหลายโรงเสนอราคามาให้ครับ เพราะว่าน่าจะเป็นปีทองของชาวนานะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ รัฐบาลนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ก็ติดต่อขายข้าวต่างประเทศได้ครับ แล้วก็ปัจจัยหลักก็คือข้าวเขมรนะครับ ไม่ได้เข้าไทยนะครับ หนึ่งในสี่ของข้าวที่ส่งออกทุกๆปีนะครับ มีข้าวเขมรนะครับ
ส่วนที่จังหวัดมหาสารคาม ชาวนาทยอยเก็บเกี่ยวข้าวมาขาย ข้อมูลพาณิชย์จังหวัดมหาสารคาม รายงานภาวะราคาซื้อขายข้าวเปลือก โครงการนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน โดยชนิดข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้นไม่เกิน ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการรับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิใหม่เกี่ยวสดอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ถึง สิบเอ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลิใหม่ตากแห้งกิโลกรัมละ สิบสี่ บาทค่ะ
มันเป็นจั่งซี้
เกษตรกรส่วนหนึ่งบอกว่าตัดสินใจตากข้าวให้แห้งก่อนนำไปขาย เพราะว่าข้าวเกี่ยวสดมักจะถูกปรับลดราคารับซื้อ เพราะว่ามีความชื้นมาก และขึ้นอยู่กับคุณภาพข้าวด้วย แม้ว่าจะตั้งราคากิโลกรัมละ สิบสอง บาท แต่จริงๆแล้วชาวนาได้ไม่ถึง สิบสอง บาทนะคะ อยากให้ภาครัฐพยุงราคาข้าวให้ขายได้จริงไม่ต่ำกว่า สิบสอง บาท เพราะว่าต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้นค่ะ